ฮ่าฮ่าแก๊กนาตาย่าค่ะ เออ ขีด
@risky.shop คีรา
เอ้ย ตายตาย ดึงโดนเท่ากับตาย แจ๋วแจ๋ว เฮ้ย อันนี้ไม่ดึงก็ตาย มันจะเดินมาปะเช็คแล้ว ไม่โดน อันนี้เวอร์
ไม่ทำ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นี่ไง ซาต้ามาแล้ว ก่อนจากกัน แก๊กนาตาย่า
เขียวช่วงบน
แก๊กนาตาย่าแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มั่นใจแหละว่าแม่น ให้มันแม่นๆนะ <laughs> เอ้ยยิงได้สองว่ะ สองแล้ว ฮ่าฮ่าแก๊กนาตาย่าครับน้อง จบบนนะ จบบนนะ แครี่ ขอเวลายินแป๊บ เราได้ เราได้ มาหลอดอยู่นี่ ซินอยู่นิ่ง ไม่โดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี skill 2ยังไม่พร้อม
ทำไมเดินแบบนั้นล่ะแครี่ มันอยู่เยอะ
ขอโทษด้วย
วิ แม่งเจ็บอยู่นั้นอะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
มาหลอดมา มาหลอด ก่อนจากกัน เธอเตรียมหัวใจ มันจะบิน มันจะบิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย skill 2ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันออกไปแล้ว มันรู้แล้ว แม่งบินฉ่ำ
ที่สาม
เอ้ยไม่โดน มัน9ตัวแล้วอ่ะฝั่งนู้นน่ะมันเอาใครไปวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห ชิบหายแล้วกลางแตก แครี่โดนนะนะ เรียบร้อย กลาง2ตัว ลาล่าขึ้นข้างบน ได้ไหม ไม่มี skill เออป้อมตีป้อมตีเอ้ยฟิกไปแล้วไอ้ซาตา เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าให้มันเยอะ อือหือ ดูดดูดดูดเพื่อนดูด เมื่อกี้แบบ เออ ขีด ซินไม่อยู่ใช่ไหม
ถอย
มาหลอดไม่มีโดดอ่ะ มีซินด้วยนะนี่ เฮ้ย นิดเดียวเอง รอดอีกแล้วเออใช่ ไม่รอดแล้ว เพื่อนเราเก็บหมดแล้ว แสดงว่าไม่ได้ฝึกอ้อยแต่ฝึกคีล่าใช่ไหม บอกที
คีร่าน่าจะง่ายกว่าอ้อยนะ
<laughs> นั่นแหละไม่รู้ดิ โอ้กระโดดมา มันรำ ได้ยินยืนอยู่ตรงกลางเลยขอบคุณ follow ค่ะ วิ่ง
Your team has destroyed a tower. An ally has been
มันจะบินอีกแล้ว
@thisguy.shop ยังไม่เคยเห็นจี๊ดเล่นอ้อยนะงับ
เลยเหรอ บินหนีบินหนีบินหนี
skill 2ยังไม่พร้อม
เอ้ย
@wisky.shop คีราด้วยงับงับ ฝึกหลาย
มาหลอดมาแล้ว มาหลอดมาแล้วนะมาหลอดมาแล้วซอยซอยทัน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  มันโดดแล้วมันโดดแล้ว ดึงมันสิ เออ ต้องงี้ต้องงี้ ต้องงี้ ขอคีบก่อน อุ้ย มันแตก เฮ้ยเดี๋ยวยินลีก่อนนะยินลีก่อนนะ
โจมตี ฮายาเตะ
ตายตาย ดึงโดนเท่ากับตาย บอกเลย
ช่วยด้วย
แจ๋วแจ๋ว เฮ้ยอันนี้ไม่ดึงก็ตาย โอ้โห มันเหลือสองมันเหลือสอง อยู่กับเพื่อนเราหนึ่งอีกตัวหนึ่งยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่หัวอยู่นี่อยู่นี่ เอา dark เหรอ คิดว่าจบได้นะ ล้างล้าง เอาเพื่อนเราเอา dark อยู่ มันเกิด
โจมตี Dark Slayer
มันจะเดินมาปะเช็คแล้ว ไม่โดนอันนี้วืด
ไม่ทำดูดเลือดเหรอพี่
อันนี้วืด ไม่ทำดูดเลือดหรอ ดูดเลือดหรอมันต้องดูดเลือดเหรอ มันต้องดูดใช่ไหม ก่อนจากกัน
ใช่
โอเค ชิบหายแล้วยินไม่มีฟิกยินขิดแน่เลยจังหวะนี้
ปกติเห็นทำชิ้นสองต่อจากรองเท้า
Oh my god มันอยู่นี่หมดเลย อ๋อเหรอยินไม่รู้ปกติเห็นทำชิ้นสองต่อจากรองเท้าอ๋อนาตาย่าต้องดูดเลือดเหรอ ไม่รู้เลย <laughs> เฮ้ยแก๊กดูดแก๊กดูด ขีดเอ้ยไม่ขีดขีด มันบินมันบินมันบิน บินฉ่ำเลย นั่นอยู่ข้างบน ได้แล้ว บนสองตัว อายติมาหลอด มาหลอดโดดแล้ว มาหลอดโดดแล้ว อุ้ยไม่เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้โห อุ้ยนิดเดียว เหมือนจะขิด มาจ้ามา มาจ้ามาซ้อน มาจ้ามาซ้อน
จบกัน
โอ้โห โดนอ่ะ โดนตัวยักษ์อ่ะ บินอีกแล้ว เออ บินดิ บินดิ บิน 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 ฟิก ฟิก ไม่มี เอ้ย แข็งอีก โอ้โห ตาย แข็งก็ตาย โอ้ย โอ้ย อ้าว หมด อ้าว หมดเลย หมดดง น่าจะเดินไปมันม่วงปะ นั่น ใช่จริงด้วย
ศึกชิงงอ
ศึกชิงม่วงอ่ะ ดื้อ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  ขอบคุณครับ เฮ้ย มันโดดใส่ยีนอย่างเดียวเลยว่ะ ไอตัวนี้ ลามมา อย่าบิน เออ แต่มาจ้าเราไปนี่แล้ว เออ มันจะเห็นมาจ้าไหม ไม่เห็นหรอก เฮ้ย เฮ้ย เนียนไว้ ออกมาหลอดกลับ
เนียน
ไอเออนุเอ้ย เอ้ย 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 <laughs> 42เนียนอยู่ มาจ้าเนียนอยู่ และเนียนอยู่ ตื้อดื้อพอแล้ว 42 ดาว
65,555 ชนะได้ไงวะเนี่ย
ชนะได้ไง ฝั่งโน้นมันดาบตัวมาดีดูดี ขอบคุณ follow ครับ ฝั่งโน้นมันดาบตัวมา
ผิดที่ทาร่าเลย 55
เออ เออ กดแรงค่ะ กดแรง หยิบ2ดาว ในที่สุดฉันก็กลับมา40ดาว